ทิปลับๆที่คนใช้ iPhone เองอาจจะยังไม่รู้ว่า iPhone ของเราก็ทำแบบนี้ได้นะ ทิปแรกตั้งเวลาหยุดเล่นเพลงอัตโนมัติโดยแอปนาฬิกาครับสำหรับคนที่ใช้ Apple Music เองก็คงมีปัญหาตั้งเวลาหยุดเล่นเพลงไม่ได้กันใช่ไหมครับ
บอกเลยว่าง่ายมากๆครับผมเพียงเข้าไปที่แอปนาฬิกา และกดนาฬิกานับถอยหลังครับผมเมื่อหมดเวลากดเข้าไปครับ และปรับเป็นหยุดเล่น จากนั้นก็ตั้งเวลาที่เราต้องการให้มันหยุดได้เลยนะครับ
เรียบร้อยครับผม และที่สำคัญวิธีนี้จะหยุดทุกอย่างที่มันเล่นอยู่ครับผม เช่นพอดแคสต์ทิปที่ สอง ก็คือการปรับความแรงของไฟฉายนั่นเองครับ รู้กันไหมครับผมว่าเราสามารถปรับความแรงของไฟฉายได้ จะปรับแรงปรับเบาได้หมดเลย เพียงแค่เลื่อน Control Setting ลงมาครับ จะเห็นสัญลักษณ์ของรูปไฟฉายนะครับผมกดค้างเข้าไปครับ จะมีเลเวลไฟฉายให้เลือกนั่นเอง ทิปที่ สาม สแกนเอกสารง่ายๆ โดยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มครับ บอกเลยว่าฟังก์ชันนี้มีประโยชน์มากครับ เพียงไปที่หน้าแอปโน้ตนะครับผมแล้วกดค้างเอาไว้ จะเจอเมนูสแกนเอกสารครับ
นี่เลยพร้อมสแกนเอกสารแล้วครับผม เพียงแค่เราหันกล้องไปหาที่กระดาษนะครับผมมันก็จะถ่ายให้เองอัตโนมัติ พร้อมกับปรับสีพร้อมใช้เลยครับผม หรือเราสามารถเลือกปรับเองก็ได้นะครับผมว่าอยากได้แบบเทาหรือแบบขาวดำ
เพียงแค่นี้ก็สามารถสแกนเก็บเป็นไฟล์ได้เลยครับผมพร้อมส่งออกแบบ พี ดี เอฟ ทิปต่อมาใครชอบถ่ายรูปแต่งรูปน่าจะชอบกันครับ นั่นก็คือการ Copy การแต่งรูปและไปวางใส่รูปอื่นได้เลยโดยที่เราไม่ต้องแต่งใหม่ครับ
วิธีทำเราก็แค่เข้าไปแต่งรูปตามปกติเลยครับผมแต่งแสงแต่งสีอะไรต่างๆ เมื่อแต่งเสร็จกด สาม จุด คัดลอกการแก้ไขครับ จากนั้นเลือกรูปที่เราต้องการแต่งแบบเดียวกันกด สาม จุด แล้วก็กดวางการแก้ไขได้เลยครับ เท่านี้ทุกรูปที่เราเลือกก็จะเป็นตามที่เราแต่งไว้ก่อนหน้าแล้วครับ
บอกเลยว่าทิปง่ายๆเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยครับ และถ้าหากอยากรู้ทิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ttb Bank Official กันด้วยนะครับ